ให้เขายกเลิกสัญญาการแต่งงานระหว่างเขากับหวงจือเสียซะ กลายเป็นว่าเขาจะต้องเกิดเหตุเพศภัยร้ายจนถึงแบบขั้นเสียชีวิตเลย เขาเหรอเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของท่านอ๋อง โอเคงั้นข้าขอเดินออกจากชีวิตของท่านอ๋องก็ได้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับนุชชี่แล้วนะคะ วันนี้เลยนะ ก็มาตามคำเรียกร้องเลยนะคะ กับตอนจบของมหากาพย์ที่แสนยาวนาน บันทึกปิ่นหรือว่า Golden hairpin ถ้ายังไงก็ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ เย้ อ่ะ ก่อนที่จะไปฟังนุชสปอยตอนจบนะคะ เตรียมไปหาน้ำหาขนมมากินกันได้ก่อนที่จะดูนะ เพราะว่าจะบอกว่าตอนนี้ยาวมากๆจริงๆเนาะ ถ้ายังไงก็ไปฟังกันจริงๆดีกว่าค่ะ เย้ โอเค เมื่อนางเอกนะคะ เขาได้รื้อฟื้นคดีของตัวเองแล้ว แล้วก็ได้กลับมาเป็นหวงจือเสียนะคะ ตำแหน่งคุณหนูตระกูลหวงคนเดิมเนาะ นางก็ได้กลับไปอยู่กับพวกพี่ป้าน้าอานะคะ ของในตระกูลหวง แต่ว่าสัญญางานแต่งงานระหว่างนางเอกกับทางผู้บัญชาการหวางอ่ะ ก็ยังไม่จบสิ้นเนาะ ผู้บัญชาการหวางอ่ะ เขาก็ยังคงยืนยันนะคะ แล้วก็ยึดมั่นในคำสัญญานี้ เขาก็เลยบอกกับนางว่าให้นางรอที่จวนวันพรุ่งนี้เช้า เขาจะไปคุยเรื่องงานแต่งกับนาง แต่ด้วยความชาญฉลาดของท่านอ๋องหลี่ซูไปนะ เขาก็ได้หลอกล่อให้ทางผู้บัญชาการหวางอะไปดื่มสุรากับเขาที่จวน แล้วก็ได้บอกทางผู้บัญชาการว่าเขารู้นะว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการลอบสังหารเขาบนหุบเขาอ่ะเป็นใคร แล้วหนึ่งในนั้นที่เป็นคนเป็นนักฆ่าทางคุยอ๋องอ่ะก็เป็นท่านใช่ไหม ท่านอยากจะให้ข้าเอาเรื่องนี้ไปพูดว่าทางผู้บัญชาผู้บัญชาการหวางอ่ะทำงานไม่สำเร็จ แล้วก็ไปรายงานกับผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ถ้าเกิดทำอย่างนี้แล้วตระกูลหวางก็อาจจะต้องล่มสลายในเร็ววัน ทางหวางวินก็เลยได้ถามกับทางคุยอ๋องไปว่าแล้วท่านต้องการสิ่งใด ท่านอ๋องก็เลยได้บอกว่าให้เขายกเลิกสัญญาการแต่งงานระหว่างเขากับหวงจือเสียซะ ให้นางได้เป็นอิสระ เดิมตอนแรกนะทางผู้บัญชาการหวางก็ไม่ยอม แต่ทางคุยอ๋องก็หลอกล่อเนอะแล้วก็บอกว่าหรือว่าท่านกลัวว่าถ้าเกิดว่าไม่มีสัญญางานแต่งงานครั้งเนี้ยท่านก็จะไม่ชนะไม่ชนะข้าใช่ไหม และเพราะโดนดูถูกครั้งนี้เนอะทางหวังวินเขาก็เลยต้องยอมรับแล้วก็ส่งหนังสือยกเลิกการแต่งงานครั้งนี้ให้กับนางเอก ทีนี้พอรุ่งเช้าไหนคนในตระกูลหวงก็รอทางหวังวินอะมาที่จวนเนอะแต่กลับได้รับเป็นจดหมายนะคะว่าเขาอาจจะต้องรีบไปว่าราชการในเมืองหลวงแล้วก็ต้องกลับมาทันทีขอยกเลิกการนัดหมายครั้งนี้ แล้วเขาก็ได้ส่งหนังสือยกเลิกการแต่งงานกับนางเอก ซึ่งนางเอกก็รู้ด้วยนะคะว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังจะต้องเป็นทางคุยอ๋องแน่ๆเพราะคุยอ๋องอ่ะเคยสัญญากับนางว่าจะทำให้นางอ่ะเป็นอิสระให้ได้ ต่อมานางเอกได้ไปร่ำลากับทางคุยอ๋องนะคะ ก่อนที่เขาอ่ะจะจากที่เฉิงตูกลับไปที่เมืองหลวงที่ฉางอันเนาะ คุยอ๋องบอกกับนางให้นางรอเขาอยู่ที่เฉิงตูรอวันเขากลับมาขอให้เขาอะไปสะสางคดีของทางฮ่องเต้องค์เก่าก่อน แต่นางเอกก็แสบมากเนอะหลังจากที่คุยอ๋องอะได้กลับไปแล้วใช่ไหมนางก็กลับไปที่จวนของคุยอ๋องเก่าที่ในเฉิงตูนะแล้วก็แอบไปตามสืบจนได้เจอจดหมายฉบับหนึ่งซึ่งจดหมายฉบับนั้นอะได้ระบุไปว่าในวันนี้ของปีหน้าข้าคุยอ๋องคงเสียชีวิตแล้วขอให้นางใช้ชีวิตได้อย่างเป็นอิสระแล้วก็หวังว่านางจะสามารถที่จะหาคู่ครองที่ดีเพื่อที่จะดำเนินชีวิตตามที่ตัวเองต้องการได้นางเอกแค่อ่านจดหมายแค่นั้นก็คือแบบขนลุกเนาะแล้วก็บอกว่าเขาจะไม่ยอมใช้ชีวิตตามนี้เขาขอกลับไปเป็นขันทีอย่างฉงกู่แล้วก็ตามพระเอกกลับไปที่ฉางอันแต่เมื่อพวกเขากลับมาถึงที่ฉางอันสถานการณ์ก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเนื่องจากว่าจันจำยันยันคำสาปที่ติดตัวทางขุยอ๋องได้ใช่ไหมตอนนี้บนยันคำสาปนั้นปรากฏคำว่ามรณะก็คือเมื่อเขาเดินทางมาที่ฉางอันกลายเป็นว่าเขาจะต้องเกิดเหตุเพศภัยร้ายจนถึงแบบขั้นเสียชีวิตเลยและแล้วคดีแรกก็มาถึงเนาะในงานเลี้ยงในวังหลวงทางอ๋องเจ็ดหรือว่าเอออ๋องที่เป็นแบบคนที่สนิทมากๆกับทางหลี่ซูไปหรือว่าคุยอ๋องนะ เขาได้ขึ้นไปกระโดดที่หอบนแบบหอที่สูงที่สุดของทางในวังหลวงแต่ก่อนที่เขาจะกระโดดหอเขาได้ประนามคุยอ๋องว่าแผ่นดินต้าถังจักล่มสลายภัยคือคุยอ๋องแค่นั้นปุ๊บแล้วเขาก็กระโดดลงจากหอทันทีเลยพวกทหารตามไปดูศพด้านล่างนะแต่ก็หาไม่พบคนก็เลยพูดกันว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าคุยอ๋องอ่ะถูกผีร้ายทางกบฏผังชวินอ่ะเข้าสิงร่างก็เลยทำให้เอออ๋องอ่ะรู้ว่าทางคุยอ๋องอ่ะไม่ใช่คนเดิมแล้วก่อนเขาจะตายไปแล้วก็กระโดดหอกลายไปเป็นเซียนบนสวรรค์เขาก็ยังประนามคุยอ๋องก่อนตายอีกนางเอกจึงเริ่มที่จะไปสืบนะคะจากคนที่มีอำนาจมากที่สุดในวังรองจากฮ่องเต้แล้วก็คุยอ๋องก็คือหวางกงกง ซึ่งเขาเป็นคนกุมอำนาจในวังหลวงแล้วก็กุมอำนาจของฮ่องเต้คนเก่า หวางกงกงจึงบอกกับนางเอกว่าถ้านางอยากที่จะเข้ามาสืบคดีนี้นางจะต้องยอมรับสัญญาการแต่งงานระหว่างหวางวินกับทางนางเอกซะก่อนเพราะว่าตัวเขาเองอ่ะไม่สามารถที่จะช่วยขันทีของจวนคุยอ๋องได้แต่เขาสามารถที่จะช่วยคนในตระกูลเดียวกันหรือก็คือคนในตระกูลหวางได้นางก็เลยต้องกลับไปทบทวนสัญญาการแต่งงานใหม่สุดท้ายแล้วพอนางเอกยอมรับข้อตกลงครั้งนี้เลยเป็นเหตุทำให้พระเอกกับนางเอกอะทะเลาะกันเรื่องใหญ่จนพระเอกพลั้งปากพูดออกมาว่าเธอคือภาระที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขานางเอกแค่ฟังแค่นั้นก็เลยตอบกลับไปว่าเขาหรอเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของท่านอ๋องโอเคงั้นข้าขอเดินออกจากชีวิตของท่านอ๋องก็ได้ นางเลยตัดสินใจไปอยู่บ้านของหวังกงกงแล้วก็ร่วมกันสืบคดีของทางเอ้ออ๋องและพอครั้งนี้ก็เลยทำให้หวังวินนะคะได้ทำคะแนนกับนางเอกแล้วก็พยายามที่จะดูแลแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยนางเอกจนนางเอกอะเริ่มใจอ่อนคดีแรกเนอะได้ไปสืบจนรู้ว่าจริงๆแล้วเอ้ออ๋องยังไม่ตายตอนนี้เขาแอบไปพักอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งเนอะเขาก็เลยต้องยอมจำใจไปคุยกับทางท่านอ๋องหลี่ซูไปแล้วก็ชวนกันไปที่วัดแห่งนั้นแต่ยังไม่ทันจะได้คุยกับเอ้ออ๋องเนอะทางคุยอ๋องอะพยายามที่จะพูดเกลี้ยกล่อมทางเอ้ออ๋องว่าน้องเจ็ดเจ้ามีอะไรแค้นเคืองใจพี่สี่หรือเปล่าทำไมเจ้าถึงไม่พูดทำไมเจ้าถึงต้องประนามข้าก่อนแล้วค่อยกระโดดหอกฆ่าตัวตายแต่ว่าเอ้ออ๋องก็เหมือนแบบสติฟั่นเฟือนไปแล้วนะ เขาเอากระบี่สั้นมาปักหัวใจตัวเองแล้วในตอนนั้นทหารในวังหลวงก็กรูกันเข้ามาเนอะเอ้ออ๋องได้ทีก็บอกว่าทางคุยอ๋องเป็นฆาตกรสังหารฆ่าตัวเองแล้วก็สิ้นใจตายไปเลยทีนี้หวังกงกงก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นเหมือนกันนะเพราะเขาเป็นคนนำทหารมาเขาก็เลยต้องจับคุยอ๋องเข้าไปกักบริเวณอยู่ในจวนแม้แต่ว่านางเอกที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นเห็นอยู่ตามตาเนอะว่าทางเอ้ออ๋องอะเป็นคนปักกระบี่สั้นลงไปที่อกตัวเองแต่ก็ไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้เพราะว่าหลักฐานมัดตัวแน่นมากแล้วกระบี่สั้นนั้นนะก็เป็นกระบี่ข้างกายของทางคุยอ๋องด้วย เนี่ยแหละก็เลยเป็นเงื่อนงำแรกเนอะว่านางเอกต้องไปตามสืบให้ได้ว่ากระบี่สั้นที่มันควรจะอยู่ในจวนของคุยอ๋องทำไมไปอยู่ในมือของเอ้ออ๋องได้และนางก็ไปตามสืบจนรู้เนอะว่าคนที่เข้าไปในที่พักนะคะห้องนอนของทางคุยอ๋องอะในช่วงนี้ก็คือจางสิงอิงหรือก็คือผู้ชายที่แบบว่าซื่อสัตย์มากๆเนอะเคยช่วยนางให้เข้ามาที่ขบวนธงแล้วก็ทำให้นางสามารถที่จะรู้จักกับคุยอ๋องได้คนผู้นี้เนี่ยนะจะเป็นผู้ร้ายที่อยู่เบื้องหลังนางก็ไม่อยากจะเชื่อนะ และสุดท้ายนางก็ได้บังเอิญเจอจางสิงอิงเนาะก็เลยไปบอกทางจางสิงอิงว่านางอะต้องการที่จะหายาเพื่อมารักษามือซ้ายของคุยอ๋องเนื่องจากช่วงเนี้ยอากาศหนาวมากอาการมือซ้ายของคุยอ๋องอะเริ่มที่จะกำเริบขึ้นมาแล้วเนาะจางสิงอิงก็เลยพานางไปที่โรงเก็บยานะระหว่างนั้นนางเกิดอาการง่วงนอนขึ้นมาก็เลยเผลอหลับไปพอนางตื่นขึ้นมาแค่นั้นแหละก็มีศพมาล้มตรงหน้าตัวนางแล้วคนร้ายอ่ะก็โยนมีดมาใส่ตัวนางสักพักเดียวเนาะก็มีคนมาเจอว่าเอ้ยเด็กฝึกงานในโรงเก็บยาถูกฆาตกรฆ่าตัวตายและคนที่เป็นฆาตกรก็เป็นหวงจือเสียด้วยทางนางเอกก็คือแบบว่าตื่นขึ้นมาโดยแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนอะแล้วก็ถูกใส่ความว่าเป็นฆาตกรเลยถูกจับเข้าไปอยู่ในคุก ก่อนที่นางจะถูกจับเข้าไปอยู่ในคุกเนาะนางหันกลับไปที่หน้าของจางสิงอิงปรากฏว่าหน้าของจางสิงอิงอ่ะมีความเย็นชาและก็ไม่สามารถที่จะช่วยนางเอกได้ซึ่งนางก็รู้แล้วว่าจริงๆแล้วเขาอ่ะนั่นแหละเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของคดีคดีนี้แต่สุดท้ายแล้วหวังวินเนาะก็ได้มาช่วยนางแต่ก่อนที่เขาจะช่วยนางออกจากคุกก็ยังคงขู่ใส่ตัวนางเอกนะว่าเขารู้ว่านางเอกอ่ะไม่ใช่ฆาตกรฆาตกรของฆาตกรรมครั้งนี้แน่ๆแต่เขาจะช่วยได้ยังไงถ้าเกิดนางเอกยังคงหมกมุ่นแล้วก็ช่วยทางคุยอ๋องอยู่เขาต้องการที่จะช่วยคู่มั่นของเขาในของตระกูลหวังเท่านั้นขอให้นางเอกให้คำมั่นสัญญากับเขานางเอกก็เลยต้องบอกว่าทุกอย่างแล้วแต่ทางคุณชายหวังซึ่งก็คือนางเอกต้องเลือกที่จะแต่งงานแล้วก็ตกลงรับคำมั่นสัญญาจะแต่งงานกับคุณชายหวังนั่นเองนางก็เลยหลุดพ้นเนอะแล้วก็ได้ถูกประกันตัวออกมาเพื่อจะได้มาสืบคดีของตัวเองคือคดีของคุยอ๋องอะยังไม่ทันจะสืบกระจ่างนะคดีของตัวเองต้องกลับมาแบบทำให้ตัวเองซวยอีกแล้ว หลังจากที่นางได้ประกันตัวเนาะนางก็ไปสืบจนสามารถที่จะคลี่คลายคดีขึ้นมาได้แล้วนางก็ไปเปิดโปงคดีนี้ต่อหน้าจางสิงอิงโดยที่นางบอกว่าจริงๆแล้วจางสิงอิงเป็นฆาตกรฆ่าเด็กฝึกงานในโรงเก็บยาจางสิงอิงได้ยินดังนั้นแล้วก็หลักฐานมัดตัวเนาะก็เลยบอกกับนางเอกว่าเนี่ยที่ข้าใส่ร้ายเจ้าเป็นเพราะว่าข้ารู้มาว่าคุยอ๋องและเจ้ากำลังจะทำการกบฏแผ่นดินเขาไม่ยอมและขอขัดขืนในครั้งนี้แต่เขาพลาดเองทำให้ครั้งนี้เขาไม่สามารถที่จะฆ่านางเอกได้ก็เลยต้องโบยความผิดโยนความผิดไปให้นางเอกอะเป็นฆาตกรเพื่อจะได้ถูกจับเข้าคุกและพอเขาแพ้พ่ายแพ้ครั้งนี้แล้วเขาไม่ยอมที่จะเป็นกบฏแผ่นดินเหมือนทางคุยอ๋องเด็ดขาดเขาก็เลยกินยาฆ่าตัวตายเลยทางบิดาจางสิงอิงอ่ะเขาได้รู้ค่ะว่าลูกชายตัวเองถูกใส่ร้ายนะคะเพราะว่าเขาไม่อยากจะเป็นกบฏต่อแผ่นดินต้าถังเนาะบิดาจางสิงอิงก็เลยขึ้นไปอยู่บนกำแพงเมืองซึ่งตรงนั้นมีแต่แบบแต่ประชาชนอะมาดูแห่มาดูกันใหญ่เนอะแล้วก่อนที่จะกระโดดกำแพงเมืองก็ยังประณามคุยอ๋องอีกว่าเขาเป็นกบฏกับแผ่นดินต้าถังและลูกชายรู้มาว่าเขาอ่ะจะทำการกบฏเนอะพอไม่ยอมปุ๊บกลับกลายเป็นว่าลูกชายตัวเองอ่ะต้องมาโดนฆ่าตัวตายครั้งนี้เนาะเขาก็เป็นบิดาของลูกชายตัวเองเขาก็จะไม่ยอมเหมือนกันแล้วก็โดดลงมาจากกำแพงทันทีเลยนางเอกก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะความที่จางสิงอิงบิดาของจางสิงอิงแล้วก็เอออ๋องอะมีความแบบประนามคุยอ๋องอยู่ก่อนที่เขาจะประนามเนี่ยเขาเหมือนมีอาการสติฟั่นเฟือนเนี่ยเขาจะต้องโดนยาพิษอะไรบางอย่างแน่และครั้งนี้เองเป็นเพราะว่าการตายติดกันนะของคนสามคนนี้ทำให้ทั่วทั้งเมืองแล้วก็ราชสำนักอะสงสัยในตัวคุยอ๋องว่าเขาอะจะทำการกบฏจริงๆเพราะว่าตอนนั้นนะฮ่องเต้คือเกิดอาการประชวรอย่างหนักและทายาทก็อายุเพียงแค่สิบสองขวบเท่านั้นคุยอ๋องที่มีอำนาจมากทำไมเขาจะไม่คิดการกบฏชาวบ้านก็คือลือกันไปใหญ่เลย ส่วนนางเอกอะด้วยความที่ไม่เชื่อเนอะเขาก็เลยเชิญโจจือฉินนะไปชันสูตรศพของบิดาจางสิงอิงแล้วก็จางสิงอิงเองปรากฏว่าเขาเจอปลาอาเจสือเนี่ยซึ่งนางก็สงสัยอยู่แล้วว่าปลาตัวเนี้ยจะต้องทำพิษในร่างกายคนจนทำให้เขาเกิดอาการสติฟั่นเฟือนแน่ๆเขาก็เลยนำปลาตัวสองตัวเนี้ยที่เจอในศพอะไปให้หวังกงกงดูซึ่งหวังกงกงก็เลยได้เผยความลับขึ้นมาว่าปลาสีแดงอาเจสือเนี่ยเป็นปลาที่สามารถที่จะอยู่ในร่างกายคนได้จะทำให้คนคนนั้นยึดติดกับเรื่องสำคัญในชีวิตอย่างไร้ขีดจำกัดแล้วก็ร้ายแรงจนขั้นวิกลจริตไม่ยอมเลิกลาจนกว่าจะตายซึ่งนั่นก็คืออาการของทั้งสามคนที่เพิ่งจะตายไปนั่นเองหลังจากนั้นไม่นานกำลังจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิเนาะหวังวินก็รีบดำเนินการจัดงานแต่งงานเตรียมจัดชุดแต่งงานแล้วก็จะเดินทางไปที่เฉิงตูไปไหว้พ่อแม่ของทางเจ้าสาวก่อนแล้วค่อยกลับมาแต่งงานกันที่ฉางอันนางเอกด้วยความที่ก็ไม่อยากแต่งงานเนอะแต่ว่ายอมรับกับทางหวังวินไปแล้วว่าถ้าเกิดเขาช่วยรักษาชีวิตทางคุยอ๋องได้นางจะยอมแต่งงานกับเขานางก็เลยต้องจำใจลองชุดแต่งงานไปก่อนและตระกูลหวางอ่ะก็ได้ทำตามคำสัญญาเนอะเขาได้ปล่อยตัวคุยอ๋องได้ออกมารับพระธาตุนะซึ่งเป็นการที่สามารถที่จะแสดงตัวตนของคุยอ๋องได้ว่าเขาถูกผีเข้าสิงจริงไหมเพราะถ้าเกิดว่าถูกผีเข้าสิงจริงอ่ะจะไม่สามารถรับพระธาตุได้แต่ในณขณะนั้นคุยอ๋องสามารถที่จะรับพระธาตุได้ช่วงเวลาที่คุยอ๋องอ่ะจุดธูปใช่ปะฟ้าก็คือเปิดเลยเป็นเหตุทำให้ชาวบ้านอะเชื่อกันว่าจริงๆแล้วคุยอ๋องอะไม่ได้มีผีร้ายเข้าสิงร่างและคุยอ๋องก็สามารถที่จะรับพระธาตุเข้าสู่วังหลวงให้กับถวายให้กับทางฮ่องเต้ได้ทางฮ่องเต้เนาะหลังจากที่รับพระธาตุเข้าไปอยู่ในวังแล้วหวังว่าชีวิตจะดีขึ้นแต่พระอาการก็ทรุดหนักลงมากๆฮ่องเต้เลยตัดสินใจเรียกตัวคุยอ๋องเข้ามาในวังแล้วก็บอกกับทางตระกูลหวังว่าเขาจะต้องสังหารคุยอ๋องในวังให้ได้เมื่อถึงวันที่คุยอ๋องต้องเข้าวังนางเอกตัดสินใจที่จะเดินทางเข้าวังไปกับทางคุยอ๋องได้ต่อให้มีเพศภัยอันตรายแค่ไหนและไม่สามารถที่จะนำชีวิตกลับออกจากทางวังได้นางก็ยอมรับตรงนี้ เพราะว่านางอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขาส่วนสัญญาที่นางอ่ะได้ให้กับทางหวังวินไว้หวังวินมาบอกว่าเธอกำลังจะผิดสัญญากับเขาใช่ไหมเธอตามคุยอ๋องเข้ามาอยู่ในวังหลวงทำไมเธอรู้หรือเปล่าว่ามันอันตรายแค่ไหนนางเอกก็ตอบกลับไปทางหวังวินทันทีนะว่าเป็นเพราะว่าทางหวังวินอ่ะเขาได้ผิดสัญญาครั้งนี้ก่อนนางสัญญากับทางหวังวินไว้ว่าตระกูลหวังจะต้องไว้ชีวิตคุยอ๋องแต่ครั้งนี้นางสืบจนรู้ว่าฮ่องเต้ ร่วมมือกับตระกูลหวังแล้วก็จะฆ่าคุยอ๋องในวังท่านเป็นคนผิดสัญญาก่อนขอยกเลิกการแต่งงานครั้งนี้และทางคุณชายหวังก็คือเศร้าไปเลยว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเขาคือคนที่ตกหลุมรักนางตั้งแต่ครั้งแรกจนทำให้นางอ่ะเกิดคดีแบบฆ่าล้างตระกูลตัวเองนางก็ยังไปรักหวีเฉียนตอนนี้นางเอกก็ยังไปรักคุยอ๋องถ้าเกิดว่าไม่มีคุยอ๋องสักคนนางจะเลือกเขาหรือไม่คือคุณชายหวังก็คือเศร้ามากๆแต่ก็ต้องทำตามที่ตระกูลหวังได้ตกลงไว้กับทางฮ่องเต้ส่วนทางด้านคุยอ๋องกับนางเอกนะพอได้เดินทางเข้าไปในวังวังหลวงนางเอกก็แสดงละครฉากใหญ่เนอะเหมือนกับว่าทำไปเหมือนกับว่าเขาเป็นเอ้ออ๋องแล้วก็ไปยืนบนหอคอยที่สูงที่สุดของในวังเนอะแล้วก็กระโดดลงมาแต่ก่อนจะกระโดดนางก็ได้พูดเหมือนทางเอ้ออ๋องเนอะทำให้คนในราชสำนักอะเห็นว่าเนี่ยเป็นเหมือนคดีเอ้ออ๋องตอนนั้นเลยพอนางกระโดดปุ๊บแล้วก็โผล่กลับมาใหม่เนอะทำให้ทุกคนสงสัยว่าอ้าวจริงๆแล้วตกลงแล้วนางอะไม่ได้กระโดดหรอนางก็เลยไขคดีปริศนาครั้งนี้ของการที่เอ้ออ๋องกระโดดลงจากหอนะว่าแค่ต้องการอาศัยของบางอย่างเท่านั้นคือหนึ่งอาศัยความมืดเนอะสองแค่เอาภาพนะเหมือนวิวในตอนนั้นนะมาวางทับซ้อนกับวิวของจริงเนาะด้วยความมืดในตอนกลางคืนตาก็มองไม่เห็นแล้วยิ่งมองจากที่ไกลๆก็เหมือนกับว่านางกระโดดออกจากหอทำให้วันนั้นน่ะไม่สามารถที่จะมีใครหาศพของทางเอ้ออ๋องได้ก็เหมือนกันในวันนี้เอ้ออ๋องไม่ได้กระโดดหอลงไปแล้วก็มาใส่ร้ายประนามกับทางคุยอ๋องเรื่องเนี้ยไม่เป็นความจริงคดีนี้ก็ถูกปัดตกไปเนอะเนื่องจากฮ่องเต้มีจิตสังหารที่จะฆ่าคุยอ๋องอีกแค่แค่คดีแค่เนี้ยเขาไม่คิดที่จะรื้อฟื้นขึ้นมาแต่นางเอกมีหลักฐานชิ้นใหญ่อยู่ในมือเนอะได้เปิดเผยความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คือภาพฝีพระหัตถ์ที่มีหมึกเลอะสามกระจุกของทางฮ่องเต้องค์ก่อนแล้วก็ได้บอกกับทางฮ่องเต้องค์ปัจจุบันว่านางได้คัดลอกหมึกที่มันเลอะออกจากภาพนี้แล้วแล้วก็ปรากฏว่าในภาพภาพนี้ไม่ใช่ภาพวาดแต่ดันเป็นราชองค์การของฮ่องเต้องค์ก่อนที่ในนั้นเขียนว่าบัดนี้หวนกลับตามองค์การสวรรค์คุยอ๋องเป็นที่รักไม่เคยห่างไกลเราฉลาดเฉลียวเหมือนองค์ไท่จงต่อแต่นี้ขอฝากแผ่นดินไว้ ทุกคนฟังแค่นั้นก็คือรู้ว่าเนี่ยเป็นฝีมือของฮ่องเต้องค์ปัจจุบันแล้วก็หวังจงสือหรือว่าหวังกงกงทำให้คุยอ๋องอะไม่ได้ขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้นั่นก็สืบเนื่องมาจากที่ว่าตอนที่ฮ่องเต้องค์ก่อนเนาะก่อนที่จะสวรรคตเขาได้มีสติขึ้นมาช่วงหนึ่งใช่ไหมเขาได้เขียนราชองค์การเพื่อที่จะแต่งตั้งทางคุยอ๋องอะเป็นฮ่องเต้ต่อด้วยความที่หวังกงกงเขาไม่ถูกกับทางคุยอ๋องเนาะเขาก็เลยเอาหมึกอะมาราดเทใส่ราชองค์การไว้เพื่อปกปิดความจริงและเขาก็รู้ว่าทางคุยอ๋องอะมีเป็นแบบมีความฉลาดเฉลียวไม่สามารถที่จะเชื่อฟังเขาได้แน่ๆเขาก็เลยไปเลือกอินอ๋องหรือว่าฮ่องเต้องค์ปัจจุบันเพราะฮ่องเต้องค์ปัจจุบันอะมีความอ่อนแอแล้วก็ไม่ฉลาดเท่าคุยอ๋องเพื่อที่จะได้สืบทอดนะคะให้เขาขึ้นครองราชย์แล้วก็ทางหวังจงสือสามารถที่จะควบคุมทางฮ่องเต้ได้ด้วย และฮ่องเต้องค์ปัจจุบันก็ยังเปิดเผยกับคุยอ๋องด้วยว่าก็ท่านพ่อไม่เคยรักเขาเลยรักแต่คุยอ๋องเนี่ยตอนนี้มาดูสิว่าเขาอะเป็นฮ่องเต้แล้วคุยอ๋องคนที่เป็นลูกชายที่ฉลาดที่สุดมาอยู่ใต้เท้าเขาท่านพ่อจะคิดยังไงเขาก็คือแบบว่า แทบจะสติฟั่นเฟือนไปแล้วฮ่องเต้สุดท้ายไม่มีทางถอยอีกแล้วเนอะเขาก็เลยเรียกทหารใครก็ตามสังหารคุยอ๋องไม่ให้ยอมออกจากวังหลวงนี้แต่ด้วยความที่คุยอ๋องฉลาดมากเนอะเขาจะแบบเดินมาเปล่าๆเข้ามาอยู่ในวังได้ยังไงเขาได้สั่งให้องครักษ์ชุดเกราะดำที่เป็นองครักษ์พิเศษของเขาอะเข้ามาควบคุมสถานการณ์ในวังหลวงแล้วแล้วก็ควบคุมหอครั้งนี้แล้วทำให้เขาอะชนะไปในที่สุดฮ่องเต้ไม่สามารถที่จะสังหารคุยอ๋องได้ พอฮ่องเต้รู้ดังนั้นเนอะก็แทบจะกระอักเลือดออกมาเลยส่วนทางคุยอ๋องเนอะก็ได้บอกเหตุผลชัดเจนกับตัวเองไปว่าเขาไม่เคยคิดที่จะขึ้นบัลลังก์กลายไปเป็นฮ่องเต้เลยเขาอยากจะเป็นคุยอ๋องแค่ตรงนี้ดูแลราชสำนักเท่านั้นเขาไม่ขอเป็นฮ่องเต้เขาขอให้ตำแหน่งเนี้ยเป็นของรัชทายาทต่อให้รัชทายาทมีอายุแค่สิบสองปีเขาก็จะจะสนับสนุนให้องค์รัชทายาทได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้องค์ต่อไปส่วนตัวเขาเองท้ายที่สุดแล้วเขาขอแค่ไปเสวยสุขกับทางหวงจือเสียได้เดินทางไปรอบแคว้นแล้วก็ไปดูสิ่งสวยงามคู่กันสองคนและเขาสุดท้ายแล้วก็ยังได้มอบทหารในมือให้กับองค์รัชทายาทด้วยเพื่อให้ทางองค์รัชทายาทอะไม่สงสัยในความภักดีของเขาและสุดท้ายแล้วเขาก็ได้ไปแต่งงานกับนางเอกจนมีลูกชายออกมาแล้วก็สามารถที่จะมีชีวิตอิสระได้ดังเดิม เย้จบแล้วนะคะคือเป็นมหากาพย์ของนิยายที่ยาวนานมากเนอะมีทั้งหมดอะ จำไม่ได้มีทั้งหมดอะแปดเล่มคือครั้งนี้นุชมาสปอยนิยายเล่มที่เจ็ดกับแปดนะแค่สองเล่มเองเนื้อหาก็คือเยอะมากๆคลิปนี้ก็ยาวมากๆแล้วนะคะใครอยากที่จะให้นุชมาสปอยนิยายเรื่องไหนอีกนะก็คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างนี้ได้นะคะคลิปนี้นุชขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะเย้ อะก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามกันในคลิปต่อๆไปนะคะ